วันนี้ผมตั้ง target ไว้อะ น่าจะมีเอ่อ ถ้าไม่ผิด ประหยัดที่คิดนะน่าจะมีเอ่อ ยี่สิบตัว
Okay.
ถ้ายี่สิบตัวรวยวันนี้ เดี๋ยวมาดู อีกคู่ต่อตอนขับอยู่ ตัวเดิมตัวเดิมก็ไม่เรื่อยกัดตุ๊บ กินจริงกินจริง กอช้าๆกัดจริงๆผมเรียกจริงๆเดียวเลย
ไม้เดียว เหยื่อพังเลยครับ
กอไปปึ๊ก กัดกิน อีกครั้ง ไม้แรก เต็มคำ ไม่น่าเชื่อ วันนี้กัดกุ้งดีจริงๆ ไม้เดียวเลย เต็มคำ สวัสดีครับผมเอ่อเหมือนเดิมครับวันนี้น้าOmiyaครับ มาวันนี้เอ่อตื่นตีสี่ ตีสี่นี่มีความหวังกับปลาเก๋าระยองครับวันนี้ วันนี้โอ้โหรู้สึกว่าอากาศจะชุ่มชื้นมาเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะมีฝนหรือเปล่าแต่เรามีฝนหรือไม่มีเราก็ต้องลุยครับเพราะว่าเราจ่ายเงินเข้าไปแล้ว ดูบรรยากาศบ่อนะวันนี้วันนี้คนเอ่อค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าวันนี้เอ่อน่าจะ ห้าสิบคันเอ่อ ห้าสิบหรือห้าสิบห้าแล้วผมจะไม่ผิดใช่ ส่วนวันนี้เหยื่อที่ผมจะใช้ผมจะมา เอ่อให้เพื่อนๆดูไล่จากคันก่อนวันนี้ผมมาห้าคันเอ้ยเอามาสี่คันผมมาสี่คันก็จะมีเอ่อคันน้ำเช้าก่อน คันน้ำเช้านี่จะเป็นเวทเอ่อ สิบสองยี่ห้าลอกเบอร์สี่พันสาย พี อี สอง น้ำเช้าเนี่ยผมบอกนิดนึงว่า shock lead ต้องใหญ่นิดนึง shock lead สี่สิบปอนด์สี่สิบปอนด์ครับปลาเก๋าเพราะวันนี้ปลาเก๋าอะ เอ่อปลาเก๋าน่าจะไซส์ประมาณเอ่อ โลครึ่งถึงสองโลอืมเราใช้ shock lead สี่สิบปอนด์คันที่สองผมเป็นคันหกสิบสองลอกเบอร์สองพันห้าสายหนึ่งจุดห้า เอาไว้ใช้เวลาที่เอ่อปลาเริ่มเงียบแล้วปลาเริ่มเงียบลงมาเนี่ยเราจะใช้ เอ่อคันที่เฮ้ยอะไร
กลัวกบแล้ว
อะไรครับโอ
เอาเอาปลอกแขนมาให้ครับ
้ โอ้ขอบคุณมาก
ไม่มีไม่มีคุณไม่ได้ตกนะครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวเดี๋ยวต่อนิดนึง คันน้ำเช้าลงมาเนี่ยเราก็จะใช้คันเอ่อ หกสิบสองรอบเบอร์สองพันห้านะเอ่อใช้ช็อคดีดให้ลดลงมาเหลือสามสิบปอนด์ ส่วนคันที่สามเนี่ย ใช้ช็อคดีดเล็กเลย คันอ่อนลง ส่วนคันที่สี่เนี่ยผมเป็นคันเคาะปลั๊กเอ่อสายช็อคดีดฟูโลเนี่ยประมาณเอ่อยี่สิบปอนด์พอ ส่วนเหยื่อที่เราใช้วันนี้ น้ำเช้าเนี่ยบ่อเนี้ยบ่อเนี้ย บ่อเนี้ยชอบกินผู้ เป็นหัวจิกหมอลำ เกี่ยวซีแมนมีผู้ นี่ครับ ตัวนี้เด็ดครับผม เดี๋ยวดูน้ำเช้าเราใช้ตัวนี้ ส่วน พอหลังจากน้ำเช้าเริ่มเงียบเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ซีแมนหัวจิกเฮดบัต สิบห้ากรัม ทำไมต้องใช้เหยื่อหนักเหยื่อหนักเพราะว่าบ่อเนี้ยน้ำค่อนข้างลึก เวลาเราตีลงไปอ่ะ เออเหยื่อจะลงน้ำเร็วลงน้ำเร็วมีโอกาสเร็วมีโอกาสมากขึ้นโอเค แล้วก็จะมี พอสายๆหน่อยผมก็จะเริ่ม น่าจะมีเคาะ ผมเตรียมปลั๊กมา นี่อุ้ยบ่อนี้เขามีปลอกแขนให้ด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ซิงแชทยี่สิบสามกรัม สีเขียว นี่เดี๋ยวพอเอ่อประมาณสัก สายๆปลาเริ่มเงียบเราจะเริ่มเคาะ ส่วนตัวนี้นะเป็นปลาบังที่ผมเคยใช้ ที่ผมเคยใช้ที่บ่อเนี่ย ปลาบังน้ำไฟ กัดดีมากเคาะเบาเคาะหน้าดินตีปล่อยจม ปล่อยจมเคาะหน้าดินเบาๆลากมาโดน ตูม ส่วนตัวนี้ น้าเขาเอามาให้ลองใหม่ นี่ตัวนี้นะเขาเอามาให้ลองใหม่เป็นปลานิลลายสกรีนสวยมากผมอยากจะดูว่าวันเนี้ย จะได้ผลหรือเปล่าตัวเนี้ยแต่ผมมองว่าน่าจะโดนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเหยื่อตัวไหนเป็นยังไงเหยื่อตัวไหนสำเร็จไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคเดี๋ยวนี้ดูสถานการณ์แล้วโอ้โห คนเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าปลาในบ่อจะตื่นเต้นหรือเปล่าตอนนี้เพราะตอนนี้คนน่าจะมาครบแล้ว แล้วฝนก็ดูแนวโน้มใกล้จะตก ลองดู อืม วันนี้เก่าตันวันนี้เก่าตัน เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ผมตั้ง target ไว้อะ น่าจะมีเอ่อ ถ้าไม่ผิด ก็อย่างที่คิดนะน่าจะมีเอ่อ ยี่สิบตัว
Okay.
แต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่าว่า มันจะเป็นไปได้ป่ะยี่สิบตัว ถ้ายี่สิบตัวรวยวันนี้เดี๋ยวมาดูแต่ใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวตามมาดูกันนะ พี่เด่งเอาสีชมพูไปพี่กินดี
อะไรพี่เนี่ย
พี่ดูดิชุดเด็กว่าขอปักกับพี่เน่งหน่อยวันนี้เอาเบสมาด้วยกับคัน สตีท ที่ซื้อมาเดี๋ยวลองดูว่าขอปักกับพี่เน่งข้างพี่เน่งพี่เน่งจะแกล้งเปล่า ปกติแล้ว พี่เน่งแกชอบแกล้ง ผมเลยต้องมาบอกทุกคนไว้ก่อนออกสื่อไว้ก่อนเนี่ย นู่นแกอยู่นู่นเหรอดูนี่นี่ ดูแกทำอะไรอยู่
เดี๋ยวผมส่งวิญญาณเข้าประกวด
เรียกเรียกบอกอุ้ยปลาหลุด
อุ๊ยปลาหลุด แล้วแกจะบอกว่าคิดอยู่ในใจ
ผมไม่ได้แช่งครับผมแค่คิด
ได้พี่ได้พี่ เอาทีนิดทีหน่อยไปใหม่
กินไก่พี่กินไก่ กินไก่เลย กินเลย ไอ้นั่นมันกำลังเจ้าสายขึ้นหลบพี่เหน่งปลากินมัน เจ้าฝน ไปดูนะไปดูตรงนี้นะ ไปดูตรงนี้นะ วันนั้นผมซัดแป๊บเดียวห้าตัวข้างล่าง แต่ช้าเลย
ปลามาข้างนี้ข้างนี้ เน่ง ข้างนี้พี่
ขอทะเลขอทะเลเป็นรางวัลให้นะครับ
ปลา
ข้ามฟากไปแล้วเหรอ
มาใกล้กล้องหน่อยโดน
โอ้พี่พบแม่ง รวยเว้ย หกเจ็ดตัวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับตลกไอ้ตลกติดตลก
พี่พบหกเจ็ดตัวแล้ว
อย่าไปดิ
คือนะแล้วนี่แอบอย่างนี้นะเอาคืน หมุนติ้วไปเลยเห็นแล้ว พันหมดเลย
โขเป็นไงโข ตัวเอง ตัวเยอะแล้วนะ เดี๋ยวนะ
ลืมกระปุกนี่หว่า
กุญแจรถมา
คิดในใจ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ทันแล้วผมไม่ได้
เอาถ่ายอยู่
มีหลักฐานหมดแล้ว
เดี๋ยวกลับไปตัดต่อนะ โอ้ยใครเข้าข้างเลยอ่ะ เฮ้ยเรา
มันมีตัวพี่มันมีตัวรู้แล้วว่ามันมีตัว
มีนะมีพี่ยันให้กำลังใจผมอีกคนนึง
แล้วเขามองไปทางนู้น แล้วเขามองไปทางพี่เหน่งพูดอะไรวะ เหน่งว่าอะไร เหน่ง ข้างๆว่า คิดอะไรพูดมาขนาดนั้น มาไม่ต้องเร็ว
น้ำเดือดเป็นไงพี่น้ำเดือด
น้ำเดือดโดนไปหก เดี๋ยวดูเหยื่อ ต้องเล่นเหยื่อเบาลงเดี๋ยว อุ้ยติดติดเสื้อเดี๋ยวนั่นเหยื่อหัวเบาลงนิดนึงเดี๋ยวดูว่าน้ำเดือดเนี่ยมันเงียบไปแล้วตอนนี้เงียบ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเหยื่อเบาเหยื่อเล็กลงเดี๋ยวมาดูว่าปลาจะกัดไหมตามมาดูนะ
โอเค
เดี๋ยวมาแล้วพี่
ครับ เฮ้ยยังไม่มี
ให้พี่โอมองซ้ายมองขวาเอาไง
วันนี้ทำอะไรอยู่พี่
เขาพักแล้วตอนนี้ เริ่มเงียบ มีกระแส ท้ายบ่อมีกระแสท้ายบ่อกุ้งหรือเอามา เดี๋ยวเรารู้เลย อาจจะมีเปลี่ยนตาม
เออเอฟพีใส่เบ็ดตัวใหญ่กินโคตรมาก ฮะ ยันใหญ่ยักษ์
ตายแล้ว
จัดเลยต้องหาแล้วจัดเลย
คนดูในถุงนี่กุ้งเหลือไหมน่ะ
ตายไหนครับตอนนี้
ก็ตรงละสามสี่คนผัดไปกินเลย ผัดกันเลย
สไตล์นั้นเองลองหน่อย ไม่ไหวแล้ว
ไปนู่นด้วยไปนู่นด้วยเดี๋ยว เดี๋ยว
สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งบอก ไม่ลองสไตล์นี้
ไม่ใช่ไอตัวนั้นก็หกห้า
ตัวนี้ของลูกพี่ครับตัวนี้ของลูกพี่
มีชื่อยังครับ
อันนี้ปลาอะไรนะ
ฮะปลายางดง ดงรัว สี่ทุ่มกว่า
เงียบหน่อยเพราะว่าโด่งรั้วเงียบหน่อย
ไม้เดียวอะเป็นไง
ว้าว
ไปไหนได้ นี่ไง
แบบจริงว่าพี่
อะไรอะอะไร
กุ้ง ขอทุกเลย กุ้งจริงเหรอจริงตายแล้ว
พี่หนึ่งหมดแน่ๆเลยเหลืออีกตัวเดียวด้วย
ไม่มีบ้านแล้ว
ตัวเบลอเลยกุ้ง
เกี่ยวกับว่ากันเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากันกับพี่หนึ่ง
พี่เรียกไม้เดียวเลยอ่ะ
เจอยังเจอยังเจอยัง
ห้าเลยอ่ะ เชื่อ
ใครจะเดินไปไกล
มา มาเฮ้ย โอ้โห
แล้วตัก
แกล้งวะเนี่ย แกล้งพี่วะเนี่ย มานี่เอานี่ ถือถือนี่
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่
ลงปั๊บกินเลยเหรอ
ไม้เดียวเลยอ่ะ
ฮะสองพันเออสองพัน
ใครอะไรตะโกนอะไรสองพันมา
ราคาดิราคามาเลย
โอ้ย
ไม่จ่ายอ่ะ
ไม่จ่ายด้วย
สำเร็จจริง
ไม้เดียว
ไม้เดียวเลย
เดี๋ยวพังเลยครับ
พอไป
ได้เดี๋ยวมือก็แหกกลับไปบ้านมือมือเป่าเยอะว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะเอามายืมเลย
โดน
ไอ้เหี้ยกัดจริงเว้ย
เชื่อยังไง
ตีพี่
ยันโอ้ยันนู่นน่ะช่วยยันกันช่วยช่วย
นี่นี่นี่ตัก
มัวแต่มองตื่นเต้นอยู่
ไม่ใครเล่นหนังอะไรเนี่ย อ๋อกัดจริง แม่งเรามือกอยแล้วไง
เอ๊ะ
ข้าวหลุดพอดี
แม่ไหมเนี่ยมายืมนะ
ตัวเดิมตัวเดิมก็ไม่เรื่อยกัดตุ๊บ ดูไซปลาหน่อย เดี๋ยวทำเวลาก่อนเวลากินเดี๋ยวทำเวลา
ดูยันให้หน่อย
สีไม่ใช่ไม่เอา
ทุกอย่างอ่ะคนนี้ ไม่ใช่ไม่เอาเลยอย่างเดียวเนี่ยความมั่นใจ
ต้องตีกอนี่เลย
ว่าพี่ปุ่มอย่างนั้นเนี่ย
วันนี้มาออกกำลังกาย มีสามโลวันนี้เดินอ่ะ
หมดเกินไป
บานจะว่าแต่พี่นะดูแป๊บเดียวนะเบนมาโผล่นี่แล้วนะ
เปล่ามาส่งไปข้างน้ำ ไม่ถือคันมา
ได้ป่ะนะเบน
ยอมเลยกู เป๊ะ
เชื่อมยังเชื่อมยัง เอ้าพูดตั้งนานแล้วก็ไม่เอา
มีอีกไหม
เขินอยู่เขินอยู่
มีปลามีอีกไหม มีอีกไหม
มีอีกไหม อุ้ย โหอะไรอะ ขาดโอ้โห
กุ้งขาด
กุ้งไปแล้ว
ขาด เฮ้ยช็อกยังอยู่เลย
ปลาปลารีวิวเหยื่อมีกล่อง
ใส่เนี่ยผมเอามามันเป็นคนละสีไงผมก็มาลองให้พี่จาลอง
ไซส์ใหญ่เป็นไซส์ใหญ่นะดูกล่องนู้นครับ
ยี่ห้ออะไร
วันนี้กินตัวนี้ครับ กุ้งครับ
คือมันมันไม่ได้มาตรฐานนะหมอ
แต่เป็นไซส์ใหญ่นะ
นะ
อ๋อ
ตัวใครตัวมันแล้ว
จ่ายตังค์เลยนะ
ไม่เกี่ยวกัน
รอบคันไม่ดีเนี่ย ที่ฝั่ง ใช่ไม่เอาหรอก
พี่ปุ่มเขากัดเลย
ขนาดตอนที่พี่มีกัดแล้วการ
คู่กันเลย ผมว่าหลุมนี้แหละผมว่าเราต้องนั่นแหละ
แป๊ะตกหมดแล้วตรงนั้นน่ะ
กินจริงกินจริง กอช้าๆกัดจริงๆดูไซส์ไซส์ดีโอเค เดี๋ยวสู้ต่อ ใหม่ระวังโดนพี่ยัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหทะลุเลยอ่ะ
วันนี้ ตลาดต้องสะเทือน
อะไรพี่ไม่ไม่เที่ยง ขอบคุณครับ
โอ้โหไม่ทะลุเลยอ่ะ
ทะลุหมดอ่ะพี่
ไม่ทะลุกันหน่อยนะ เนี่ยนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เบ็ดสุดยอดแข็งมากคมทะลุครับทะลุ
รู้ไหม
ทะลุครับ
นี่นี่กันไปแล้ว
ยืนงงในดงกุ้ง
หมดแล้ว
สวิงสวิงโย
จัดใจไหน
โย
โยสวิง
พี่จักเชื่อยังโอ้โห พี่โจ น้องพี่ทำปลาหลุด
โอ้ย
วัดเสียต้องฟับ
ใช้เล็ก
สู้ต่อแฟนคลับดี
หมอแกแบบ
จานมันจับใหญ่ๆแล้วนะ แปดร้อยแล้ว
แบกเก็บปลาก่อนมันตายพี่
มาสวิงโยนมา
จ้าจริง
สวิงโยนมาเดี๋ยวช้อนเองเดี๋ยวช้อนเอง
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเสร็จกองเชียร์ อารมณ์อารมณ์เหมือนเหมือน ทำง่าย
หมายแรก
เต็ม หมายแรก เต็มคำ ไม่น่าเชื่อ วันนี้กัดกุ้งดีจริงๆ Nope ไม้เดียวเลย เต็มคำ นี่ครับ เราสู้ต่อ
เออแม่งนั่นแหละ ถ้าเป็นมดคันไฟที่กัดมือเฉยนะ แพ้มดคันไฟ กัดดอกแรกโดนกัดครั้งแรกอ่ะบวมแม่งบวมถึงคออย่างนี้เลยนะ
ขาน้องป่อมกูได้กูให้บวมลงตรงที่มันลอยขึ้น
โอ้พี่ยันบอกตีตั้งนานพอพี่ยันก็กินเลย
พี่ยันหนีเลยไหมครับ
เออพี่ยันยังไงเนี่ยพี่ยันเดินไปปุ๊บกินเลย
ไม่นะไม่
เจอที่กอด
ไม่นะไม่
เดี๋ยวยืมปล่อยปลาดิยืมปล่อยปลาหน่อย
แล้วปล่อยปลาอะไรวะ
ยืมยืมเล่นให้ปลามันหลุดหน่อย
ตายเนี่ยปักเอาเอาปักเรือไปคอตาย
เคาะไม่โดนเคาะเหยื่อแล้วเคาะเหยื่อ
เนี่ยแบบพี่เจี๊ยบเนี่ย
อ่ะปอกแขนอยู่นี่สีเสื้อเหมือนกัน
เออไงพ่อหนุ่มไม่คิดจะคืนใครเลยกูเพิ่งเอาพ่อหนุ่ม
ไม่มีใครคืนเลยวะ
ไอ้สัตว์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าลากบ่ายสองเลยนะเนี่ยโอ้โหหมานจริงเลย
เหนื่อยสองตัวแล้วอ่ะ
ถ่ายป่ะภาพนิ่ง
โอเค
ถ่ายภาพนิ่ง
ได้ปลาเยอะ
ตีสี่ตัวเลยเนี่ย
ตาย
เอาไว้ใกล้เลยเอาที่ปลาเลย
โอ้โหแม่ผมตีมาช่อนไง
ไอ้เหี้ยกูก็ลงมาช้าสุดเลย
โอ้โห
ลงมามึงยังจะกักกู
เข้าไม่ได้หรอกตัวนี้มันขวางอยู่
โอ้เมื่อกี้เข้าไปแล้วสองตัวพี่ เมื่อกี้ตอนแรกของใครของอาเจี๊ยบติดแล้วของผมพี่
น้ำจะกระเด็นหน่อย
ตอนแรกอาเจี๊ยบติดแล้วผมก็ติดผมผมก็ติด
เกือบหลุด
รูเดียวกันเลย
กัดกึกกึกกึกตอนนี้เอ่อน่าจะประมาณสักเอ่อบ่ายสองแล้ว ตอนนี้เอ่อที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะมียี่สิบน่าจะมียี่สิบฝ่าแล้วตอนนี้ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวสู้กันต่ออีกนิดนึงปลาเก๋ากำลังกิน วันนี้กอกุ้งมาเฉยๆกอนิ่งๆกัดเองเดี๋ยวสู้ต่ออีกนิดนึงครับ วันนี้เออเราจะมาสรุปปลาให้ดูนะหลังจากเราสู้กันทั้งวันเนี่ยเอ่อตั้งแต่แปดโมงตอนนี้สี่โมงเย็นน้ำเช้าเนี่ยเอ่อได้มาสี่ตัว ตามเก็บมาเรื่อยๆที่ตั้ง target ไว้อะเอ่อเท่าไหร่นะยี่สิบตัวตอนนี้นี่จะบอกว่าได้ยี่สิบตัวพอดีครับได้ยี่สิบตัวพอดี เดี๋ยวถ้ามีแมตช์หน้าเนี่ย ผมจะพาพวกเพื่อนๆมาดูนะ เออผมลืมบอกไปวันเนี้ยปลาเก๋าที่เราได้อะเออเป็นปลาไซส์โลครึ่งถึงสองโล
Okay.
ยี่สิบตัว ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ถ้าอยากจะดูคลิปมันๆสนุกๆฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ